ไอ้ขี้คุยว่าซั่น ขี้อวดขี้คุยพะนะ ข่อยก็เลยต้องการรู้จักคำว่าขี้คุยคืออีหยังซี้แหม ตั้งแต่กูเฮ็ดคลิปมา กูบ่เคยมีคำว่าขี้คุย ถ้ากูขี้คุยนี่ มึงดิ้นแตกดำไปแล้ว ข่อยอยากบอกว่าประมาณนั้นล่ะ เฮาบ้านๆ เฮาอย่ามาคิดมาก เฮาอย่ามาจิกหลิกจกหลอกใส่กันเถาะ อย่ามาสร้างประเด็น อย่ามาจับผิดข่อย ข่อยบ่อ่อนซ้อน ข่อยบ่แม่นคนดัง ข่อยมีดังเดียว ดังแมบๆ ของข่อย ข่อยก็บอกแล้ว เอ้า ข่อยขี้เดียดแหมพี่น้อง เอายำ ยำกินยังไม่ได้ค่ะ กินคือตามมีตามเกิดของตัวเอง วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากมาย ถุงมือไม่จำเป็นต้องซื้อถุงมือมาใส่บ้าน เพราะว่าเราไม่ได้กินทำกินทุกวัน บ้านเราไม่ใช่ร้านอาหาร เราก็ใส่ถุงมือของเรา ข่อยสิยำ ส่วนประกอบของข่อยมีอีหยัง ก็คือ มีเห็ดหูหนู วุ้นเส้น ขาดไม่ได้ก็คือ ผัก ผักอะไรก็ช่างที่คุณชอบกิน สะระแหน่ แล้วก็ปาปริก้า ข่อยมักกินปาปริก้า เผ็ด เผ็ดนิดหน่อย มันสิมีเผ็ดแล้วก็เผ็ดมาก แล้วก็ที่บ่เผ็ดนะคะ เผ็ดมากมันสิเป็นเม็ดน้อยๆ ของเผ็ดฝรั่งเขาละ แล้วก็หอมแดง คือขอเน้นนะคะว่า คลิปอีนี้นะ คลิปอีนี้ปอบเซเว่น อีพี่ปอบเนี่ย สิกินของพวกนี้เยอะ สิกินของนี่ใช่ค่ะ เห็นบ่ ผัก น้ำลายแตก ผักมันก็กินแบบนี้ อีฮาเนี่ย อีนี้เนี่ย ผักมันก็กินรุ่นลักษณะแบบนี้ เป็นไปตามอาหารที่เราจะกินกัน เราก็จะใส่ผักแบบใดแบบใด อันนี้ยำแบบว่ามั่วๆ มั่วไปเลย คือหมายความว่า ข่อยสิยำเห็ดหูหนู ใส่วุ้นเส้น แล้วก็มีผักหลายๆ แต่ข่อยสิกินกับผักแกล้มของข่อยคืออิหยัง คือผักกะเดาเด้าดากค่ะ ผักกะเดาเด้าดาก ผักกะเดาเด้าดากคือว่าเป็นใบ เห็นไหม เป็นใบ เป็นใบแบบนี้ ข่อยสิบอกให้นะคะว่าคลิปวิดีโอของข่อยนะ การที่ข่อยบอกว่าข่อยเน้นผักไทยนะ บ่แม่น ข่อยบ่ได้มี มันตัดถิ่มคำว่ายายนีมาอวดการกินน่ะ ซุมที่มันคิดอันนั้นเรื่องซื้อผักน่ะ เอาตีนตบหน้าผากมันโลดพี่น้อง ไร้สาระ เฮ็ดคลิปอีหยังก็บ่ถืกใจมัน โคตรพ่อโคตรแม่สู สูสิไปสแต็กไปซื้อร้านหม่องใดสแต็กสูก็ซ่างโคตรพ่อโคตรแม่สู มึงอย่ามาคอมเมนต์กูว่ากูกินผักแล้วกูบอกราคาโคนท่อนเท่านี้นะ อีพวกควาย อีตุ๊ด อีกระเทย อีสัตว์ทางใดอะ พวกมึงก็บ่ต้องมาคอมเมนต์กู ประเด็นของกูคือกูให้ความสำคัญของผักไทย มึงเข้าใจไหม กูทำงานอยู่เมืองนอก กูทำงานเงินโคน กูก็ต้องใช้เงินโคนกิน ประเด็นของกู กูบ่ได้มาโซเรื่องเงินค่าไทย กูอยากให้คนไทยรู้ว่ากูอยู่เมืองนอก กูกินผักไทย ประเด็นของกูคือผักไทย อีสัตว์บักควายด่าโคตรพ่อมันเลยพี่น้องมันโง่หลาย ข่อยบ่แม่นคนปากหมา แต่ข่อยซังคนจังซี้ ข่อยซังคนที่ไปตีประเด็นไร้สาระไปแต่เพื่อแต่เพื่อมาสีแม่มันเนี่ย ว่าซะเถอะ เอา โอเคเนาะค่ะ ข่อยบ่ได้คันแข้วค่ะ ข่อยอยากเอาตีนตบปากมันเลย ซุมผู้สันดานหมาเนี่ย กูอุตส่าห์เน้นผักไทยแล้วยังมาหาว่ากูมาอวดเรื่องกิน เรื่องกินโคตรพ่อโคตรแม่หยัง กูก็เฮ็ดงานสแต็กข้าวคือกัน เอา โอเคเนาะค่ะเนาะ บักพริกเนี่ยข่อยใส่ประมาณ 13 หน่วยค่ะ 13 หน่วย มันสิเป็นหน่วยประมาณส่ำใดวะติ แฟนคลับก็สิอยากรู้ว่าหน่วยประมาณส่ำใดเนี่ย เนี่ยนะคะ นี่นะคะ นี่หน่วยพริกอะ 3 9 10 13 หน่วยมันก็บ่หลายพี่น้อง เนี่ย 13 หน่วยประมาณส่ำนี้แหละค่ะ 13 หน่วยบักพริก 13 หน่วยเฮาตำแหลกเลยค่ะ ข่อยใส่ประมาณอันพริก 13 หน่วย อันแล้วก็กระเทียมข่อยใส่ประมาณอัน 4 กีบ ข่อยบ่ใส่กระเทียมหลาย โอเคนะคะ ข่อยบ่ใส่กระเทียมหลายจ้ะ เพราะว่ากระเทียมมันเฮ็ดให้อันอาหารบูดเร็ว ข่อยก็เลยบ่ใส่กระเทียมหลาย อันนี้มันเป็นน้ำ น้ำอีหยังวะติค่ะ น้ำที่ข่อยเป็นต้มน้ำร้อน ข่อยต้มน้ำร้อน ข่อยก็ใส่กับบักพริกนะ บักพริกที่ข่อยตำกับกระเทียมนะค่ะ ข่อยใส่ไป ข่อยต้องการน้ำเผ็ดๆ จากบักพริก เห็นบ่ ข่อยก็เทลงไปเลย โอเคเนาะค่ะเนาะ ส่วนผสมของเขาก็คือ มีอีหยังวะติค่ะ ข่อยสิเฮ็ดแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆ สไตล์บ้านๆ เฮา เห็ดหูหนู แล้วก็วุ้นเส้นไป เห็ดหูหนูวุ้นเส้น บักพริกที่ข่อยสิกิน ข่อยมักกินแบบนี้ ขอเน้นนะคะ เราชอบกินอาหารผัก เราชอบกินอะไรก็ช่างที่เป็นอาหารที่มันมีผัก เราก็จะใส่เข้าไป พริกหยวก พริกหยวกย่างก่อน พริกหยวกนะ บางตัวเนี่ย เฮาย่างก่อนเป็นพริกหยวกนะคะ พริกหยวกเนี่ยค่ะ เม็ดใหญ่ๆ นะ พริกหยวกเราไปย่างเสร็จแล้วเราก็เอาหนังมันออกแล้วเหลือแต่เนื้อพริกของมัน เราต้องการสีสัน แล้วก็ปาปริก้าเราไม่ได้ย่างค่ะ เราหั่นเลย ง่ายๆ ไม่ต้องมาทำตามแม่น้องหนูนา ง่ายๆ แล้วก็ผัก ผักหอมไอ้ ผักไอ้
Bella. Bella. Kom, ska jag visa en sak?
เดี๋ยวนะคะ เบิ่งลูกก็ได้ ลูกก็มาแปดๆ ใส่แม่อยู่
Bella. Kom, ska jag visa en sak? Ta med pappas telefon.
ถ้าป้าป้าตะลุคนก็ได้ลูก
Kom.
โกรธมามาเหรอ แล้วก็ไอ้ตะไคร้ ตะไคร้หั่น หั่นน้อยๆ หั่นน้อยๆ เห็นบ่ หั่นน้อยๆ ฝอยๆ มักกินนะคะ มักกิน ถ้ามักกินตะไคร้ ถ้ามักกินผัก คลิปข่อยจะเป็นคลิปที่แบบว่า ข่อยมักกินผักพี่น้อง ข่อยมักกินผัก เห็นบ่ค่ะ ข่อยใส่หยังวะติค่ะ นี่ ข่อยขาดบ่ได้คือผงชูรส ผงชูรส ผงชูรสของข่อยสุดปัตตภีสุดสวิงหนึ่งโก อ๋อ น้ำร้อนใส่เข้าไปแล้ว น้ำตาล
Jag hittar.
น้ำตาลนิดหน่อยน้ำมะนาว น้ำตาลน่ะพวกเจ้าไม่ต้องใส่เป็นเม็ดคือข่อยโอล่วงสิก็ได้ค่ะ น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มเวลาเขาผสมเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เขาเอาน้ำตาล กับผงชูรสใส่เข้าไปเลยมันจะได้เปื่อยไปน้ำกันข่อยใส่น้ำมะขาม
Jag hittar en bild.
เพราะว่าข่อยบ่กินน้ำบักนาวเยอะแยะข่อยบ่มักน้ำบักนาวพี่น้อง ข่อยใส่น้ำปลาไปหน่อยนึง
Inte bara så. Jag byta.
น้ำปลาไม่ต้องเยอะ ขอเน้นนะคะว่าข่อยเป็นคนที่มักกินผักข่อยใส่ผักที่ข่อยกินนะคะเห็ดหูหนู เห็ดหูหนู แล้วก็ ยำอันนี้มันไม่อ้วนนะคะเนี่ยยำอันเนี่ยเขากินกลางคืนก็ได้ค่ะยำตอนไหนก็ได้ค่ะพี่น้อง แล้วก็การยำนี่ พวกเจ้ารู้บ่ว่าเจ้ากินกับอิหยังก็ได้ ยำแบบ เนี้ยค่ะ
Nej, vad ska du gå?
กินกับอิหยังก็ได้วัติค่ะ ข่อยบ่อยากเว้า คนถ้าคนมักกินนะตัดปัญหาเจ้าของนะคะตัดปัญหาด้วยการที่ว่ากินข้าว กินแบบอหย่างเช่นถ้ากินยำคือกินยำไปเลยกินบักแตงกินผักเยอะๆไปเลยค่ะ ข่อยบ่อยากให้คนมานั่งกินข่อยบ่ต้องการให้ผู้ใดมาอ้วนคือจังข่อยเพราะว่าข่อยเน้นผักไงข่อยบ่ต้องการให้ผู้ใดมาอ้วนนะตะไคร้เฮาน่ะกินไปโลดพี่น้อง ตะไคร้นะ แซ่บแล้วค่ะ เดี๋ยวเด้อ ขาดบ่ได้ มักไผมักมันข่อยใส่ผงชูรสข่อยมักผงชูรส คือว่าเนาะค่ะนะ ผงชูรสไม่ใช่โจร <laughs> ผงชูรสบ่แม่นโจร ข่อยก็บ่ ผงชูรสไม่ใช่โจรข่อยก็ กินไผกินมันมักไผมักมันนั่นแหละค่ะพี่น้อง บางทีแฟนคลับก็บอกว่าบ่ให้เว้าแต่ว่าข่อยก็ต้องเว้าพี่น้องเพราะว่าอยากให้คนใหม่ๆเพิ่นเข้าใจเฮาคนเก่าๆเนี่ย คนเก่าๆข่อยเพิ่นเข้าใจเพิ่นรู้สันดานข่อย อันซุมมาหาว่าข่อยขี้อวดซื้อผักไทยกินข้าวมาถ่ายคลิปนั่น แล้วตีนตบหน้าผากมันโดยพี่น้องกวนส้นตีนพวกห่าปอบตายซะก็ไป อยู่ประเทศ อันที่เกิดสงครามเนาะซุมหาเนี่ยคิดบ่ดีเนาะกูบอกให้สแต็กผัก ยังมาหาว่ากูขี้โม้อยู่ อ่ะ โอ้ ข่อยสิควัด ข่อยสิควัดเด้อพี่น้อง ใส่ไข่ปลาไปหน่อยหนึ่ง มันน่ากินไข่ปลา ไข่ปลาน้ำเย็นที่ข่อยบอกพวกเจ้าฟังแล้วค่ะ ข่อยสิควัด Do you know about ควัด ข่อยกินกับอีหยังวะติจ้ะ ไปกินกับผักกะเดาเด้าดากพี่น้อง <laughs> ผักกะเดาเด้าดาก เว้าหยอกๆเล่นๆกัน ผักกะเดาเด้าดาก ผักกะเดาเด้าดากเสร็จแล้วค่ะ
Vänta lite.
แล้วก็ใส่ไข่ปลา ไข่ปลาข่อยก็สิกิน เพราะว่าเฮาใส่เล้งไปนำกันบ่ได้ไงคะ ไข่ปลาที่อยู่ในน้ำเย็น ให้มันน่ากิน
Kom, kom, kom. Pappa tar det.
พี่น้องเอ้ย แซ่บ กัดว่าพริกหน่วยหนึ่งเนาะ ไปแล้วค่ะ
Nej.
แซ่บๆ แซ่บๆ จับๆ จวบๆ แต่อย่าลืมไอ้ อิหยังก่อนล่ะ
Smaka bra.
อย่าลืมไอ้อาหารไทยเฮาบ้านเฮาล่ะค่ะ กินไปโลดพี่น้อง มาอยู่เมืองนอกอะ ข่อยมักที่สุดคืออาหารไทย อาหารประเทศไหนก็ไม่แซ่บเหมือนอาหารไทยค่ะ อาหารไทยนี่แซ่บสุด ก้านมันข่อยก็กินนี่พี่น้อง มันอ่อน เราจะไปเสียเปรียบทำไม กิ่งก้านมัน มันก็แซ่บของเขาเอง กับผักกะเดา เดาดาก นี่มาเดาดากข่อยเด้อ <laughs> ดาก <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย รักและเคารพทุกท่านค่ะ กินผักบ้านเรา แซ่บๆ บ๊ายบายค่ะ